สวัสดีค่ะ ตอนนี้ สบายสบายสไตล์แจ๋มด ได้แวะมาทำบุญ ได้ ตั้งใจเลยเข้ามาทำบุญที่วัด พระแก้ว ดอนเต้าสุชาดาราม หรือว่าพระมหาชินธาตุเจ้าดอนเต้า พระอารามหลวงแห่งนี้นะจ๊ะ ช้าหน่อย เห็นไหมคะ นี่ ตรงนี้เขาเปลี่ยนเป็น วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม พระอารามหลวง พระมหาชินธาตุเจ้าดอนเต้า วันนี้สบายสบายสไตล์แจ๋มดก็จะพา ทุกคนทุกท่านได้เข้ามากราบไหว้สักการะพระธาตุเจดีย์พระอารามหลวงแห่งนี้นะจ๊ะ ไป เราเดินขึ้นไปด้วยกันเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ผู้คนก็กำลังเข้ามาแบบ คึกคักมากมายเลยนะจ๊ะ แต่วันนี้เขาจะมีสวดเบิกด้วย พระอาราม
รัตนสังฆาธิการทุกรูปด้วยความเคารพ
หลวงแห่งนี้นะคะ ก็สบายสบายสไตล์แจ๋มดก็จะขอ
เรียนท่านชัชวาล ชัยบุตรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง
ถ่าย ภาพเพียง สั้นๆให้พ่อแม่พี่น้อง
ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุวรรณีฉายบุตรท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางท่านหัวหน้าส่วนราชการ
ได้รับได้ชมกันตามภาพบรรยากาศที่เห็นนี้เลยนะคะ ผู้คนก็ขึ้นมามากล่าหลายตาแล้วนะคะ
พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านที่พร้อมกันในมณฑลพิธีแห่งนี้ ในการประกอบพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะและพิธีเวียนเทียนเนื่องด้วยวันวิสาขบูชา วันสำคัญในพระพุทธศาสนาของจังหวัดลำปางประจำปีพุทธศักราช 2567 ด้วยความเคารพครับ ลำดับต่อไปจะได้ขออนุญาตนำเรียนทุกท่านเข้าสู่พิธีทางศาสนาในการแสดงตนเป็นพุทธมามกะและพิธีเวียนเทียนประจำวันพุธที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เป็นลำดับการต่อไปครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านชัชวาล ชัยบุตรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและนำการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ
วันนี้มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางมาเปิดงานด้วยนะจ๊ะวันนี้
ขอเรียนเชิญครับ
แต่ว่าสบายสบายสไตล์แจ๋มดไม่ได้ขึ้นไปยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนประลัมพิธีตอนนี้ได้ มาถ่ายบริเวณโดยรอบๆให้พุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านได้ดูกันนะจ๊ะพ่อๆเพื่อนๆพี่น้องทั้งหลาย ภาพมุมบรรยากาศไปด้วยกัน ผู้คน ก็หลั่งไหลกันมา เวียนเทียนกันเป็น จำนวนมากมายโดยที่ ต่างคนต่างมาโดยที่ไม่ต้องได้นัดหมายกันเลยนะคะ นี่บริเวณโดยรอบๆพระอารามหลวงแห่งนี้นะจ๊ะ
ตัง ว่าไงครับ ตังฆะวันตัง สารนังคัจฉามะ ธัมมัญจะ สังฆัจจะ พุทธมามะ หาเรสุ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอถือพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น
โอเคค่ะตอนนี้ได้
แม้ปรินิพพานไปนานแล้ว
เขียนรายชื่อขึ้น ห่ม
ทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
ผ้า ที่จะขึ้นไป
เป็นสรณะที่ระลึกนับถือ
พระธาตุ โอเคค่ะ
ของพระพุทธเจ้า
ก็กำลังเริ่มทำพิธีกรรมอยู่ข้างบน พระอารามหลวงเดี๋ยวสบายสบายสไตล์แจ๋มดก็จะได้ขึ้นไปร่วมทำพิธี
มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา
ข้างบนนั้น อาจจะมีเสียงพระสวดแทรกขึ้นมา ก็ฟัง
ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา
เสียงพระสวดไป นะคะ
ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี
นะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุลำดับการต่อไปจะได้เมตตาธรรมจากหลวงพ่อท่านพระครูสิริรัตนโสภิตด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดลำปางผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเป็นลำดับต่อไปครับ พรหมาจะโรกาธิปติสัมปติกะอัญชรีอันทิวรังอายาจทาสันติทาปราชกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
สวยไหมพระจันทร์สวยมากเลยจ้ะ
ภะคะวะสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัปปมาเทนะสัมปเตตา การฟังธรรมเหมือนสร้างถ้ำให้กับใจ ฟังฟังไปเกิดความรู้สุดสู่สัง เพราะใจเปรียบเสมือนเสือธรรมะเปรียบเสมือนถ้ำคอยกำบัง หูเราฟังเก้าสุชาดารามพระรามหลวง ขอเจริญพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง นายกเหล่ากาชาดหัวหน้าราชการ กำหนดในการจัดวันวิสาขบูชาขึ้นมาตั้งแต่เช้า ท่านทั้งหลายไหว้พระสวดมนต์ บำเพ็ญจิตภาวนาช่วงค่ำ 17 นาฬิกา แต่ในวันนี้เราท่านทั้งหลายนั้น ได้มาแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ถือว่าเอาพระพุทธเจ้านั้นเป็นที่พึ่ง ตามสารของที่เราท่านทั้งหลาย ที่ผู้ว่าราชการได้กล่าวไปเมื่อตั้งแต่เช้า มีบทหนึ่งก็คือพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ ถือเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมธัมโมเมสรณังอัญญัง พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั้น เป็นที่พึ่งของเราทั้งหลายไม่มีสิ่งอื่นใด เพราะฉะนั้นในวันนี้เราท่านทั้งหลายเย็นนี้ได้มีโอกาสฟังธรรมเทศนา ซึ่งได้รับฉันทานุมัติจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณได้ อนุโมทนาแสดงธรรม ให้กับญาติโยมสาธุชนทุกท่านผู้เป็นพุทธบริษัท ที่ได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะไปที่ผ่านมา ซึ่งเราท่านทั้งหลายนั้น ได้มาสวดมนต์ก็ถือว่าเป็นยารักษา ภายนอก ท่านได้กล่าวว่าสวดมนต์เป็นยาตา ได้วิปัสสนาฟังธรรมะนั้นเป็นยาใจ กีฬานะเภสัชรักษาโรคทางกายแต่ธรรมะของพระเจ้ารักษาโรคทางใจ เพราะฉะนั้นในวันนี้เป็นวันวิสาขบูชา ที่ว่าตามความเดิมที่เราท่านทั้งหลายก็รู้กันว่า เป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 เป็นวันที่ตรงกันแต่ต่างเวลา ต่างพศกัน เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะได้ประสูติเป็นที่พระราชอุทยานสวนลุมพินีแล้ว ซึ่งตั้งอยู่ในระหว่างกรุงกบิลพัสและเทวทหะ ในวันนั้นเป็นเช้าวันที่ศุกร์ขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ปีจอ เราถือว่าวันนั้นนั้นจะสรุปได้ไว้ง่ายว่าเป็นวันมหาโพธิสัตว์ประสูติ จากนั้นพระองค์นั้นเจ้าชายสิทธัตถะได้ทรงออกผนวชเมื่อพระชนมายุ 35 ณ ใต้ร่มโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ได้บรรลุที่ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา จึงได้กล่าวสรุปได้ว่ามหาบุรุษได้ตรัสรู้ พูดง่ายๆก็คือพระโพธิสัตว์ได้ประสูติพระมหาบุรุษได้ตรัสรู้ หลังจากนั้นได้ตรัสรู้แล้วพระองค์ทรงประกาศพระพุทธศาสนาโปรดเวไนยสัตว์ เป็นระยะเวลา 45 ปี ตรัสรู้ 35 ได้โปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลาย 45 รวมแล้ว 80 ปีก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่อวันอังคารขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีมะเสง ณ สาราวโนทยาน ของมัลลกษัตริย์เมืองกุสินารา ที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นว่าพระโพธิสัตว์ประสูติ มหาบุรุษตรัสรู้และพระพุทธเจ้าปรินิพพาน เพราะฉะนั้นบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายหลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แสดงธรรมให้กับญาติโยมมีอย่างมากมาย เรารวมความกันว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นประมวลความไว้ ก็คือพระธรรมกับพระวินัย เมื่อมีพระธรรมวินัยเกิดขึ้นพระสงฆ์บางรูปบางท่านอาจจะไม่เข้าใจ อาจจะทำดูว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ก็เลยทำให้นั้นมีการสังคายนาขึ้น การสังคายนาก็คือการรวบรวมธรรมะพระพุทธเจ้าขึ้นมา จึงทำให้เกิดคำว่านิกายขึ้นมา ระหว่างนิกายเถรวาทและมหายาน จากนั้นบรรดาท่านทั้งหลาย ก็ได้รู้ว่าการแสดงของพระพุทธเจ้านั้นน่าจะจัดเป็นหมวดเป็นหมู่ ซึ่งเป็นคัมภีร์ในทางพุทธศาสนาของเราเรียกว่าพระไตรปิฎก อันไหนที่เป็นสาระเป็นข้อห้ามเป็นระเบียบบังคับในการปฏิบัติศีลาจารวัตร ปฏิบัติของญาติโยมเราก็เรียกว่าพระวินัยปิฎก อันไหนที่เป็นพระสูตรต่างๆไม่ว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรอาทิตตปริยสูตรมงคลสูตรญาณิสูตรรัตนสูตรเป็นต้น อันนี้เราเรียกว่าพระสุตตันตปิฎก อันไหนที่เรามองไม่เห็นเป็นนามธรรม อาจจะเป็นรูปเป็นฌานเป็นจิตวิญญาณสิ่งเหล่านี้ เราเรียกว่าเป็นพระอภิธรรม
สบายสบายสไตล์แจ๋มมดขอจบคลิปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้ว
ท่านก็สรุปในการทำสังคายนาครั้งที่ 3 เกิดขึ้นจึงทำให้เกิดความว่าพระไตรปิฎก
ตาม นี้เลยนะคะสาธุสาธุจ้า